MoneyExpo นะครับรอบต่อไปเราจะไปจัดกันที่หาดใหญ่นะครับชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ติดตามรายละเอียดกันได้เราจะจัดกันในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้ครับ คุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์นะครับประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยว่าการจัดงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบสาม Money Expo หาดใหญ่ สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะครับที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า และลานโปรโมชั่นชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ โดยงานนี้จัดจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Green Finance for Green Living การเงินสีเขียวเพื่อชีวิตสีเขียว สนับสนุนให้ประชาชนและธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการภาครัฐภาคเอกชนสามารถเข้าถึง Green Financing ให้ได้มากที่สุด เพื่อร่วมกันฟื้นฟูโลกของเราให้กลับคืนมาเป็นโลกสีเขียวที่ยั่งยืนตลอดไป ภายในงานครับก็จะมีธนาคารและสถาบันการเงินได้นำเอาบริการทางการเงินและการลงทุนแบบครบวงจรมานำเสนอนะครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงทั้งสินเชื่อบ้านสินเชื่อบุคคลสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินเชื่อบัตรเครดิตครับบัตรเงินสดเงินฝาก digital banking online banking นะครับสลากออมทรัพย์ประกันชีวิตประกันภัยแล้วก็การลงทุนทั้งหุ้นกองทุนรวมตราสารหนี้ทองคำนะครับมีหมดนะครับใครสนใจก็ไปร่วมงานได้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอแน่นอนนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสัมมนาด้านการลงทุนให้ความรู้กับประชาชนนะครับโดยเรานำวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในตลาดเงินตลาดทุนนะครับไปให้ความรู้กันในหัวข้อล็อกเป้าหุ้นแกร่งดัก fund flow รับโอกาสการเมืองไทยเริ่มชัดนะครับแล้วก็จะมีงานสัมมนาให้ความรู้ session อื่นๆนะครับอย่างเช่นรู้ทันภัยการเงินในยุคดิจิทัลหนี้ครัวเรือนไทยแก้อย่างไรให้ยั่งยืนนะครับท่านที่สนใจก็ไปร่วมรับฟังได้ทั้งภายในงานหรือว่ารับชมไลฟ์ผ่านเพจ Money Expo Money and Banking Channel แล้วก็เพจการเงินธนาคารนะครับติดตามได้หมดเลยเราถ่ายทอดให้รับชมถึงบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ อ่านะคะ ใครอยากใช้โปรโมชั่นดีๆนะคะ อย่าลืมไปพบกันค่ะ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ